สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมาคุยกันกับเรื่องสั้นๆนะครับ แต่ว่าถือเป็นเรื่องที่ ทีเด็ดและก็สำคัญเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งาน Apple Watch Series เก้า Series สิบ แล้วก็ Apple Watch Ultra ทู นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่จะพูดก็คือมันเป็นคุณสมบัติการแจ้งเตือนภาวะการหยุดหายใจขณะหลับบน Apple Watch นะครับ เวลาที่เราใส่ตัว Apple Watch Series เก้า Series สิบ แล้วก็ Apple Watch Ultra ทู เนี่ยใส่นอนเนี่ยเราก็สามารถรับการแจ้งเตือนได้นะครับ หากว่าตรวจพบสัญญาณแล้วก็ภาวะหยุดหายใจขณะหลับระดับปานกลางถึงรุนแรงได้นะครับ คุณสมบัตินี้เนี่ยมันจะวิเคราะห์ข้อมูลอุปกรณ์ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับที่รวบรวมระหว่างนอนหลับนะครับ เพื่อช่วยระบุการหยุดชะงักในรูปแบบการหายใจปกติของเราได้นะครับ โดยที่ตัวชี้วัดใหม่เนี่ยมันก็จะเรียกว่าการรบกวนการหายใจนะครับ การรบกวนการหายใจเนี่ยมันจะยังช่วยให้เราเนี่ยทราบ พวกข้อมูลเชิงลึกนะครับ เกี่ยวกับระดับการพักผ่อนในการนอนหลับของเราด้วยนะครับ คุณสมบัติการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจเนี่ย มันไม่ได้ให้การวินิจฉัยนะครับ แล้วก็มีไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยนะครับ โดยที่มันจะไม่มีการวินิจฉัยภาวะหยุดหายใจขณะหลับมาก่อนด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย เวลาที่ลูกค้าเขาเกิดคำถามว่า เกี่ยวเกิดคำถามที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยให้เราเนี่ยเล่ารายละเอียดแบบที่ผมพูดไปเท่านั้นนะครับ ก็คืออย่าไปแชร์ข้อมูลสำคัญหรือว่าอย่าไปถามคำถามหรือตอบกับความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับสุขภาพส่วนตัวของลูกค้านะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของ พี ดี พี เอ แล้วเนี่ยมันก็อาจจะกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกลูกค้า แล้วก็เรื่องของวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราเนี่ยสามารถนัดหมายลูกค้าเนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญด้าน คุณสมบัติด้านสุขภาพของ Apple Care ได้นะครับ โดยที่ติดต่อฝ่ายบริการช่วยเหลือของ Apple ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการที่ มีเทรนเนอร์ของทาง Apple เนี่ยชี้แจงมานะครับ ก็คือมันเนี่ยสามารถใช้ sleep test ก็คือเป็นการ แจ้งเตือนภาวะการหยุดหายใจเนี่ยเราอะไม่ต้องไปเสียเงินที่จะ sleep test ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเงินหลายๆบาทได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรา สามารถเอาการบันทึกข้อมูลการตรวจจับเนี่ยที่อยู่ในแอปสุขภาพเนี่ยไปให้แพทย์เพื่อวินิจฉัยได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งาน Apple Watch Series เก้า Series สิบ แล้วก็ Apple Watch Ultra ทู นะครับ ก็ใครที่อยากจะใช้งานได้เนี่ยแรกเริ่มมันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยถูกอัปเดตมาหลังจากเป็น Watch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหก นั่นเองนะครับ อ่าถ้าใครที่ยังใช้งานอยู่ก็สามารถอัปเดตได้โดยตรงจากตัว Apple Watch เลยนะครับ อ่าสำหรับว่าเรื่องราวดีๆอย่างนี้สัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ